สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด พิเชษฐ์แฉบิ๊กป้อม ขอร้องให้เบาๆหน่อย ย้ำโหวตสวนแน่ หากยังเซ็นท่อส่งน้ำ อี อี ซี นายพิเชษฐ์ สถิรัชวาล สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม สิบหก กล่าวถึงการตรวจสอบโครงการ บริหารและดำเนินการกิจการระบบส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี มูลค่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทว่า เย็นวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้นัดรับประทานอาหารเย็นกับนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และได้รับคำยืนยันจากนายยุทธพงศ์ว่า แม้กรมธนารักษ์จะเลื่อนลงนามสัญญาโครงการระบบท่อส่งน้ำ อี อี ซี กับบริษัท วงสยามก่อสร้างจำกัด แต่ฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว นายพิเชษฐ์กล่าวต่ออีกว่า ส่วนการเคลื่อนไหวของตนนั้น พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคโทรศัพท์มาขอร้องให้นำเรื่องดังกล่าวมาพูดคุยกันในพรรค และขอให้เบาเครื่องลงมาหน่อย แต่ตนนั้นมีจุดยืนชัดเจนว่าหากยังมีการลงนามเซ็นสัญญากับบริษัท วงสยามก่อสร้าง ตนและสสกลุ่ม สิบหก พร้อมลงมติไม่ไว้วางใจ นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง และเลขาธิการพรรค แต่ไม่เกี่ยวกับการลงมติอภิปราย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะไม่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ โครงการนี้ไม่ถูกต้องมาตั้งแต่แรก ควรจะเปิดประมูลใหม่ เป็นระบบ e-bidding เปิดให้ทุกกลุ่มบริษัทมาร่วมแข่งขัน ไม่ใช่เชิญแค่ ห้า บริษัทมาแข่งขัน จะต้องเชิญทั้งบริษัทช.การช่าง บริษัทอิตาเลียนไทย บริษัทซิโนไทย มาร่วมประมูลด้วย เชื่อว่าจะได้ผลประโยชน์เข้ารัฐไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท มากกว่าที่บริษัทดังกล่าวเสนอให้รัฐอย่างแน่นอน นายพิเชษฐ์กล่าว
ความคืบหน้า บิ๊กตู่เมินข่าวคนปูดขบวนการ ล้มนายก ส่ายหัว ไม่เห็นมีหลักฐาน ไล่สื่อไปหามา เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ทำเนียบรัฐบาล ระหว่างเดินทางกลับจากตึกบัญชาการหนึ่ง หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี มายังตึกไทยคู่ฟ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าว ว่ามีขบวนการซื้อเสียงสสในสภาเพื่อล้มเก้าอี้นายกรัฐมนตรี โดยพลเอกประยุทธ์ถึงกับส่ายหัว ก่อนจะตอบผู้สื่อข่าวว่าไปหาหลักฐานมาสิ ใครจะพูดอะไรก็พูดได้ เมื่อถามว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่มีการซื้อเสียงของสสในวงเงินตั้งแต่ ห้า ล้านถึง สามสิบ ล้านบาท พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่รู้เพราะตนไม่เคยทำ ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าแสดงว่าเป็นเพียงการปั่นราคาของสสเพื่อปลุกกระแสในตอนนี้ ไม่มีการล้มเก้าอี้จริงใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถาม พร้อมหันไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่และศาลตายายประจำทำเนียบรัฐบาลด้านข้าง ซึ่งเป็นจังหวะพอดีที่เดินผ่าน เมื่อถามว่าสถานการณ์อะไรก็ยังไม่เกิด ทำไมจึงมีกระแสข่าวการล้มนายกเกิดขึ้น และนายกอ่านสถานการณ์อย่างไร พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ไปถามเขาสิ เออ ไม่อ่านละ เมื่อถามอีกว่าจะต้องสืบสาวราวเรื่องอีกหรือไม่ว่าใครเป็นคนปลุกปั่นกระแส เรื่องเหล่านี้ขึ้นมาพลเอกประยุทธ์ย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าข่าวมาจากไหนล่ะ ผู้สื่อข่าวถามว่าได้คุยเรื่องนี้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็คุยกันอยู่ทุกวันจากนั้น ก็เดินขึ้นไปห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าอย่างทันที
ความคืบหน้าล่าสุดวันชัยชี้หากบิ๊กตู่มีอันเป็นไปนายกสำรองไม่มีใครเด่นเท่าบิ๊กป้อมอยู่ที่ฟ้าลิขิต สี่ พฤษภาคมนายวันชัยสอนสิริสวโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิริว่าจะนายกคนนอกหรือนายกสำรองตามรัฐธรรมนูญสองเจ็ดสองอะไรก็เกิดขึ้นได้ระบุว่า หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีอันเป็นไปไม่ว่าจะด้วยเหตุใดเช่นลาออกหรือถูกโหวตไม่ไว้วางใจ หรือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่องนายกแปดปีในระหว่างนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องหานายกคนใหม่ โดยหลักแล้ว ก็ต้องเอานายกในบัญชีรายชื่อก่อน ถ้ามาโหวตในรัฐสภาแล้วใครได้ คนนั้นก็เป็นนายกไป แต่ถ้าโหวตแล้วก็ยังไม่ได้ทีนี้แหละจึงจะต้องใช้ก๊อกสอง หานายกคนนอก ที่มีคุณสมบัติตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตร หมอชลน่าน พิธา นายวราวุธ หรืออุ๊งอิ๊ง หรือจะเป็น บุคคลอื่นใดก็ได้ทั้งนั้น เพียงแต่ต้องดำเนินการตามขั้นตอน คือ หนึ่ง สมาชิกรัฐสภาเท่าที่มีอยู่ในขณะนี้ ครึ่งหนึ่งจำนวน สามร้อยหกสิบสาม คน เข้าชื่อเสนอต่อนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ขอให้มีมติเอานายกคนนอก สอง จากนั้นประธานต้องจัดให้มีการประชุมร่วมกันเพื่อขอมติ ถ้าได้เสียงมติ สี่ร้อยแปดสิบสี่ เสียง ก็ถือว่าที่ประชุมต้องการให้เอานายกคนนอก และ สาม ต่อจากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่สส จะเสนอชื่อใครเป็นนายก จะเป็นพลเอกประวิตรหรือใครก็ได้ ตามที่ว่ามานั้น ซึ่งอยู่ในขั้นตอนตรงนี้ ดูหน้าดูตานายกสำรองหรือนายกคนนอกเท่าที่เห็นในขณะนี้ ถ้าไม่มีใครลอยมาจากไหนพลเอกประวิตรก็ดูเหมือน จะเห็นเด่นชัดที่สุด เพราะท่านน่ะก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสสจำนวนมากในระดับหนึ่ง ทั้งสามารถจะประสานความร่วมมือกับพรรคการเมืองพรรคเล็กพรรคใหญ่ได้ พรรคไหนไม่ร่วมก็ให้เป็นฝ่ายค้านไป เรียกว่าเป็นรัฐบาลประสานความร่วมมือเฉพาะกาล แก้ไขปัญหาต่างๆที่สำคัญสำคัญเฉพาะกิจ นำไปสู่การเลือกตั้งด้วยความสมานฉันท์ร่วมกันทุกฝ่าย แม้ว่าจะมีคนนอกคนอื่นที่จะเป็นนายกได้ แต่ก็ไม่มีความพร้อม ไม่มีเสียงสนับสนุนในสภาเหมือนพลเอกประวิตร ดังนั้นกระแสข่าวเรื่องของนายกสำรองหรือนายกคนนอกตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง จึงพุ่งเป้าไปที่พลเอกประวิตร ส่วนจะได้เป็นจริงหรือไม่ก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต นายวันชัยระบุความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัยไม่การันตีอายุสภาเหลือหนึ่งปี ยืนยันเดินหน้าทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติสางงานปีสุดท้าย เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีที่รัฐสภาในชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวนายกคนนอกว่า กฎหมายเป็นรูปแบบปกครองที่ชัดเจนอยู่แล้ว กลไกของรัฐธรรมนูญอย่างที่เราเห็นมาจนถึงปัจจุบันก็เป็นกลไกส่วนหนึ่งของภารกิจที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ ดังนั้นจะไปออกนอกเหนือจากรัฐธรรมนูญนั้นไม่มี ส่วนเรื่องของตัวบุคคลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ภายใต้เงื่อนไขของระบบสภาก็ทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ และ เป็นผู้แต่งตั้งบุคคลที่มีการเสนอขึ้นมา จากเสียงข้างมาก
นี่เป็นไปตามหลัก ที่ผ่านมาอย่างที่เราได้เห็น ซึ่งมาวันนี้ ก็สามปี ส่วนที่เหลืออยู่หนึ่งปีนั้น อะไรจะเกิด ก็ไม่อาจจะพยากรณ์ล่วงหน้าได้ แต่เราก็เตรียมให้การทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติมีความสมบูรณ์ เพราะงานปีสุดท้าย จะมีค้างอยู่มาก โดยตนได้ปรารภ กับผู้นำฝ่ายค้านว่าปีที่เรา จะเปิดสมัยประชุมครั้งนี้ อยากขอความร่วมมือ ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกันทำงาน เพราะเป็นงานของสส ไม่อาจเลื่อนให้ไปมากกว่านี้ได้ คิดว่าเวลาที่เหลืออยู่ การทำงานน่าจะให้งานที่กรรมาธิการได้ทำเอาไว้ สามารถผ่านไปได้ พยายามทำทุกเรื่องที่ค้างอยู่ เมื่อถามว่าโอกาสเหล่านี้ ช่องทางกฎหมายไม่ได้เปิดเอาไว้ ให้ใช่หรือไม่ นายชวนหลีกภัยกล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากรูปแบบที่เป็นอยู่ เพราะว่า เมื่อเปิดสมัยประชุมสภาแล้ว แน่นอนที่สุดว่ากฎหมายที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว มีอยู่หลายฉบับ ทั้งฝ่ายรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎร กฎหมายสำคัญของปีนี้ คือร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ กำลังรอว่า รัฐบาลจะส่งมาเมื่อไหร่ ซึ่งสภา ได้หารือเป็นการภายในเรียบร้อยแล้วว่า หากรัฐบาลส่งมาเมื่อไหร่ วันรุ่งขึ้น หรือวันนั้นเราจะส่งให้สสอย่างทันที เพื่อศึกษาดูล่วงหน้าอย่างน้อย เก้าถึงสิบ วัน จากนั้นจะนัดประชุมกันต่อไป ปกติเราใช้เวลาพิจารณา ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สาม วัน ครั้งนี้คาดว่าต้นเดือนมิถุนาคงพิจารณาได้ ส่วนญัตติการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เป็นเรื่องแล้วแต่สมาชิกเสนอเมื่อไหร่ เป็นไปตามวาระของรัฐธรรมนูญและข้อบังคับที่กำหนดเอาไว้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเพราะสามปีที่ผ่านมาก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกปี